หลังจากจับปีศาจสาหร่ายไปแฉให้รัฐบาล ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะไปต่อยังไง
เห็นไหมว่าซายุนั่นเนี่ยมีใจให้นายอยู่นะดุกดิกดุกดิก
เฮ้ย มันจะใช่ได้ยังไงเล่า
และก็กล้องปริศนานั้นไม่รู้มันจะยังไงดีนะ
แล้วนายเป็นใครล่ะเนี่ย
เอ้ายังไงก็ไปดูกันต่อในตอนที่3เลย
โห เศร้าเลย บทพูดฉัน
ไอ้เข็มฉีดยาเนี่ย มันคืออะไรกันนะ แล้วทำไมถึงมีกล่องพัสดุแปลกๆมาอยู่ในห้องฉันเนี่ย แม่ไม่เข้าใจจริงเลย ไอ้เจ้าเข็มขัดนั่น ถ้าเราใช้เองมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกมนุษย์ฉันจะจับแกกินให้หมดเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ใครหน้าไหนที่เข้ามาขวางทางของท่านโซ ฉันจะจัดการพวกมันให้หมดสิ้นไปซะ แล้วก็แก มาสค์ไรเดอร์เรด ฉันรอแกอยู่
君の抜けた叫ぶ声聞こえるかこの想い。何度倒れても立ち上がる。絶えず燃える心の火。風に吹かれ流される。そんな運命誰が決めた。自分の道を切り開く。信じる力見せようぜ。燃え上がれ全てを超えて。限界なんてここにはない。振り返ることはもうないから。進むべき道はただ前だけ。夢の替え集めては新しい形作り上げる。何か得ることはもうないから進むべき道はただ前だけ。
เฮ้ยนี่ มิจังดูนั่น
ปีศาจในห้างไปไกล แย่แล้วสิ ต้องรีบไปแล้ว
อย่าตามมานะอย่าตามมาอ้อยเอ้ย
ไอ้เจ้าพวกนั้นมันคือตัวอะไรกันน่ะ ฮะแย่แล้วมีลัทธิตัวนึงเห็นละไม่อยู่แล้วโว้ย
บาบูบาบูบาบา
ไอ้เจ้าพวกนั้นมันมาจากไหนกันนะ รีบหนีดีกว่าไอ้ข้างนี้น่ะ
เอ๋ตัวเอง เจออาหารฉันเลยแล้ว
ฮะแย่แล้วสิ
<laughs> เฮ้ยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม
เออ
โอ้ย
รีบหนีไปซะ
โอเค
เอาละนะ ทีนี้ก็เหลือฉันกับแก เฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยนี่ไง
ยิงไม่โดนหรือปะ
อาชืบเฮ้ยอ้าวอาชืบนี่
นี่ นี่มันเก่งจังวะ
อาชืบนี่เอ้าเฮ้ยอาชืบโอ๊ย
นี่ไงนี่แน่นี่แน่
อาชืบ
นี่แน่โดนโดนนี่นี่เอ้าหลบหลบหลบนี่นี่ไง
อาชืบอ้าวอาชืบไม่โดนเลยโอ๊ย อาชืบอาชืบโอ๊ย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 เอ้ยเจ็บ
นี่ไงล่ะ นี่ไงฮ่า
อาชืบอาชืบอาชืบเอ้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอาชืบโอ๊ย
โอ้ย นี่
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเฮ้ย
เอ้ยไอ้
เฮ้ยนี่มาดิโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยมาดิเอ้ยเอ้ยโอ๊ยโอ้โหเฮ้ยอาชืบเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยยี่เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จ้า จ้า จ้า ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยมาสิมาสิเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันแรง
เฮ้ยมาสิอ้าวไปไหนเอ้ยอยู่นี่เฮ้ยมาดิมาดิ
ช่วยไม่ได้ เฮ้ยหนีดีกว่า
เฮ้ยชืบนี่ไอ้โอ๊ย
ไม่อยู่แล้ว
อุ้ย อ้าว ขี้หนีอีกแล้วเหรอโอ้โห เอ้ยพวกขี้หนีหยุดหนีนะเว้ยฉันเหนือนะ
เฮ้ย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 ไปตามมา
นี่ เย้ เฮ้ย
ไอ้จ้า
ฮึบ
นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยฮึบ นี่เป็นไงล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยตีไม่โดนอีก
อาชืบชวบโป๊กโอ้ย
เฮ้ย
อาชืบชวบโอ้ย
อย่า
อาชืบชวบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่
ไอ้หมอนี่สู้มันไม่ได้เลย
จบได้แล้วแหละ เลิกยุ่งกับผู้คนซะและนั่นคือคำสั่ง โอ้ย
มิดจังเป็นอะไรไหม
นี่แก เป็นใคร
ฉันมีชื่อว่าเทอร์มินอล แกน่าจะรู้จักอยู่นะ คนที่จะปลิดชีพแก ไอ้หนอนแมลงเอ้ย ส่วนแก ไปทำหน้าที่ของตัวเองซะ
โอเคครับ
เทอร์มินอลแกเองสินะที่เป็นคนสร้างปีศาจและต้องทำให้ผู้คนมากมายต้องเดือดร้อนน่ะ
ถ้าใช่แล้วมันจะทำไม ฮะ
แกคิดจะทำอะไรกันแน่สร้างปีศาจเพื่ออะไรแกทำไปทำไม
ก็เพราะว่าพวกมนุษย์ตอนนี้มันเน่าเฟะ อ่อนแอ ปวกเปียก ไร้ซึ่งความสามารถ
นี่แก เห็นพวกมนุษย์เป็นอะไรกันแน่
พวกโดริอิก็เหมือนกับเค้กที่อบสุกมาใหม่ๆ ส่วนพวกแกก็เปรียบดังเค้กที่เน่าคาตู้เย็น
โหดูมันพูดอย่างนั้นฉันจะจัดการแกตรงนี้ซะ
เล่นมันเลยมิดจัง
เออนี่คุณไม่หนีไปหรอกเดี๋ยวก็โดนปีศาจแน่นอนหรอก
ยำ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 อ๋อ โอ้ว่าไง มากินข้าวเหรอ แต่ถ้านายไม่หนีไปตอนนี้น่ะจะโดนลูกหลงก็ได้นะ
หวัด หวัดดีครับ
รีบไปเหอะ เดี๋ยวนายก็ได้ตายเป็นผีเฝ้าร้านหรอก
แล้วเธอล่ะ ไม่หนีไปหรอ
ก็นะ คนมันกำลังรอดูการต่อสู้ของมาสค์ไรเดอร์เรดคนนั้น กับเทอร์มินอลอยู่ ถ้าหนีไปตอนนี้ก็เสียเที่ยวนะสิ
เทอร์มินอล นั้นเหรอ
อืม ใช่เทอร์มินอลทำไมอ่ะหัวหน้าองค์กรที่สร้างโดรีไง อยากรู้ว่าใครจะเก่งกว่ากันเรดกับเทอร์มินอลนะบูมบูมเลย
โดรีเหรอ เดี๋ยวสิ เธอพูดเรื่องอะไร
แหมพายร้านนี้โคตรอร่อยไม่อยากให้ปิดเลย
แล้วเธอรู้จักนี่หรือเปล่า
อืม อ๋อนั่นมันไซลิงกับพีเรียดไดเวอร์ของฉันเนี่ยทำไมถึงไปอยู่กับนายเนี่ยหัวเขียวแบบเนี้ย
มันมีพัสดุนี่อยู่หน้าห้องฉันน่ะพอเปิดดูก็เป็นไอ้นี่
เออ อ๋อหรือว่านายคือโคโมริมิสกิ
เฮ้อไม่อะฉันทามากิไอเซะแล้วทำไมอะ
นั่นไงว่าแล้วเลดเขาไม่หัวเขียวแบบนี้หรอก ส่งผิดห้องอีกแล้วแน่เลยอ่ะ ฉันตั้งใจจะส่งไอ้นั่นให้มาสค์ไรเดอร์เลดแท้ๆ แล้วนายเป็นใครแล้วเนี่ย
งั้นไอ้นี่ก็
นั่นก็ของฉันไง เอาคืนมาสิ เอ๊ะ แต่หรือว่า นายอยากจะลองใช้มันล่ะ แต่ฉันไม่รู้ด้วยนะว่าวิญญาณของนายจะยอมรับหรือเปล่าถ้าใช้มันน่ะ
วิญญาณไม่ยอมรับงั้นเหรอพูดเรื่องอะไรกัน เฮ้ย
ว้าว
เอ๋ตัวเอง
นั่นลิงเหรอ
หลบไปข้างหลังฉัน
นั่น โอกาสของนายมาถึงแล้วนะ เอาสิ อยากลองใช้มันดู หรือว่าอยากตายที่นี่ล่ะ
ฉันก็อยากลองใช้มันอยู่นะ เธอรีบไปหาที่ปลอดภัยก่อนเลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ทำเป็นพูด
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโอ๊ย
ตายไหมนั่นน่ะ
ฮะวันนี้มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ทั้งปีศาจลิงทั้งเข็มขัดบ้าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีผู้หญิงประหลาดๆด้วย เออฉันจะรอให้วิญญาณมันยินยอมทำไม ในเมื่อ ฉัน อยากลองแล้วนี่
ピリオッドドライバー。
เอาล่ะ มาลองกันสักตั้งเลยดีไหม แปลงร่าง
บ้านะแปลงร่างได้ทันทีเลยเหรอ
นี่มันโคตรจะเทพไปเลย
เฮ้ยนี่แกอย่าทำเป็นเมืองกันนะเว้ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้เว้ยอยู่ตรงนี้
ฮึอะไรใครเรียกวะ อ๋ออ๋อเกือบลืมไปเลยไอ้ลิงโง่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันหาแกแล้วนะ
ทำไมการเคลื่อนไหวของมันดูช้าจังเลยงี้ก็สวยดิ
โอ้ย
อือเอ๊ะควบคุมยากแฮะ
เฮ้ย นี่แน่
โอ้ย
ไอ้จ้า เฮ้ยยะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่ไง
ไอ้
นี่ไงอ่ะ
วันนี้ด้วยไอ้ลิงจักเจี๊ยก
นี่ อ้า
เฮ้ยจ้าเอ้าตีว่าวนี่หว่า
อยู่ที่ไหนวะ เฮ้ยนี่แน่
โอ้ย
ไอ้จ้า เฮ้ยยะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไงอ่ะ เฮ้ยไอ้ลิงนะเว้ย
มันจะหนีเว้ยเขาเรียกว่าตั้งหลัก เฮ้ย
นี่ อ้า หนีไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่แน่
มาตรงนี้ดีกว่าไอ้ลิง
นี่ไอหัวเขียว ลองหมุนตรงไซลิงดูสิ
หมุนไซลิงแล้วเวลาช้าลงฮะ งี้ก็สวยดิ งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ยจ้า ฮึบ เอาละปิดฉากเลยละกัน ฮึบ
โอ้โอ้ไม่นะแย่แล้วนะสิ อ้า
สุดยอดไปเลยฟันทีเดียวตาย นี่ขนาดแปลงร่างครั้งแรกนะเนี่ยแต่ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาสิโอ๊ย เออ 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 นี่แก เป็นตัวอะไรเออ เออเออเออ เออ เออ เออโอ้เออ เออ เออ เออ
เฮ้ย
โอ้โอ้
เอ๊ะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้แท้ๆไปไหนแล้วไอ้หมอนั่น
ขอบใจนะโอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตีไม่โดนเลยอะไรกัน
เฮ้ย
ไอ้หมอนี่แข็งแกร่งเหลือเกิน
โอ้ย
เฮ้ยยา
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ตายสิโอ๊ย ไม่มีโอกาสเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
เฮ้ยนี่เลดไอตัวม่วงไอโลกตาแดง ลองเอานี่ไปใช้ดูสิ
ใครเรียกวะ กุญแจสีขาว ไปเอามาจากไหนอะ
รีบไปเถอะพี่เหลียดจะตายแล้วนั่นน่ะ
เออลืมเลย
เฮ้ยโอ้ย เออ
ไม่รู้หรอกนะว่าแกจะสร้างโลกอะไรของพวกแก แต่ว่าโลกของฉันคืออยากให้ทุกคนมีความสุขโดยปราศจากปีศาจแบบพวกแก แต่อะไรก็ไม่รู้หรอก แต่ ฉันจะจัดการแกซะ และก็โลกที่แกฝันหาด้วย เตรียมบอกลาได้เลย
หายไปซะ ไอ้พวกแมลงที่เกะกะขวางทางท่านโซ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวได้ร้องเลย
งั้นก็ตายซะ ไอ้หน้าหนังผี
ไอ้ตัว
ฮะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ยอะไรอะไรมองไม่เห็นนะสิ
เออ
อาชื่อปีไงเป็นไงล่ะ
อยู่ไหนกันแน่เออ
เฮ้ย นี่ไงเล่าเป็นไง
ยี่
เลิกซ่าได้แล้วอาชื่อนี่เป็นไงเป็นไง
อยู่ไหนกันวะ
อ้าว เฮ้ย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 เดี๋ยวมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอาชีพหลบหลบอาชีพนี่ต่อยไงเฮ้ยฮึบฮึบ
ไหนกันแน่วะ
หลบอยู่ข้างหลังอาชีพอาชีพนี่ต่อยไป
อ๋อโดน โดนอีกแล้ว
อาชีพอาชีพนี่อาชีพนี่โดนไปอีกหมัดหนึ่ง
เอา
ฝีมือแค่นี้นะ <laughs>
ตอนนี้ฉันถึงไพ่เหนือกว่าแกแล้ว ยอมแพ้ซะ ไอ้ลูกกระจอก
ไหนๆแกก็โง่เลิกล่องหนให้ฉันเห็นแล้วไปคุยกับรากมะม่วง
โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้านายซะ อย่างน้องพี่อะนะ นายน่ะเก่งที่สุดในแบบของนายอะดีแล้ว
ฉันแค่อยากมาลองวัดฝีมือของมาสค์ไรเดอร์ก็เท่านั้น อย่าทำให้ฉันขำหน่อยเลยนะ
โหดูมันพูด มันจะมากเกินไปละ
เยอะเยอะ นี่ วิ่ง เยอะ
เฮ้อ เอาจนได้
มันจบแล้วเทอร์มินอล บอกมาซะ ว่าแลบของแกอยู่ไหน และนั่น มันเป็นคำสั่งของฉัน
เฮ้อ เสียท่าจนได้กับไอ้ลูกหมาขี้แยแบบนี้ น่าอายจังเลย ฮึ เอาจนได้ ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งแล้วแท้ๆ
นิ่งไปจนได้ ใครเป็นคนจริงกันแน่ ไม่สน จากครั้งนั้น งั้นเหรอ
เฮ้ย นี่แหละ
ตีไหมเนี่ยมันเจ็บเลยเว้ย
เฮ้ย ไอ้แมลงปีกแข็งนั้นหายไปไหนอะ ฉันสลบไปนานไหมเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทำได้ดีมากพวกนาย แต่ว่าเทอร์มินอลหนีไปได้ แล้วก็ก่อนอื่นเลย เลดเอานูริคาเบะคีย์คืนมาด้วย แล้วก็กลับร่างซะ พวกนายจำเป็นต้องรู้จักกันนะ
เฮ้ย เอ้ยนี่แกมันไอคนที่มีเทเคเทเคดีหว่า
เอ๊ะ แล้วนายคือ
เออฉัน มิสกิโคโมริมิสกิฝากตัวด้วย
ฉันชื่อทามากิไอเซะอายุ24 ปี ตอนนี้ว่างงาน ชอบกินราเมงแล้วก็
ฉันชื่ออิบาเนจิยุย มีเรื่องจะตรวจสอบนิดหน่อย ยินดีที่รู้จักแล้วก็นายน่ะ หัวเขียวนั่นน่ะ ชื่อไอเซใช่ไหมะทำไมถึงแปลงร่างได้ทันทีเลยเล่า ฮะ ไหนอธิบายมาสิมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
จะรู้ไหมเล่าก็แค่อยากกระทืบไอ้ลิงนั่น ก็ตุ้มโป๊ะโชะ ปึ้งเลยอะ
นั่นสิทำไมฉันถึงแปลงร่างได้อะมันไม่มีเงื่อนไขเหรอ
ก็ข้อตกลงของเราไง ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ ไอ้นั่นนี่เอง แล้วมันไอไหนล่ะนั่นน่ะ
โธ่ลืมได้ไงเรื่องเมื่อเกิดเมื่อวานซืนเอง
เออแล้วเธอสร้างกุญแจได้ไงอ่ะไอ้นุริคาเบะนั่นน่ะ
ก็ฉันเป็นนักทดลองนี่นะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักทดลอง นักประดิษฐ์ แล้วก็เป็นนักวิจัยของประหลาดประหลาดเพื่อใช้มาสร้าง เข็มขัด แล้วก็สู้กับองค์กรโดมิเนตนั่นไง
โดมิเนตนี่คือ พวกองค์กรปีศาจเนี่ยนะ
อืม ใช่ มีปัญหาอะไรเหรอ
แล้วทำไมเธอรู้เรื่องพวกนี้เยอะจังล่ะ
ก็ตาลุงเทอร์มินอลนั่น ดันเป็นเพื่อนเก่าของลูกของพ่อของน้องของพ่อฉันนะสิ
โหความสัมพันธ์ดูซับซ้อนแฮะ
ฉันก็เลยรู้เรื่องพวกนั้นเยอะหน่อยนะ
ทำไมเธอถึงรู้พิกัดบ้านหมอนี่แล้วไงส่งผิดอ่ะ
เออแล้วทำไมเธอ
โอ๊ยพอแล้ว เรื่องนั้นค่อยถามเถอะ ฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ พวกนั้นไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมะ
ก็ใช่อยู่หรอก เพิ่งยกเลิกเช่าหอมา
ฉันมีหออยู่แล้วแต่ฉันไม่ได้จ่ายค่าหอมาเกือบสอง
แน่นอนว่าฉันมีห้องสำหรับพวกนาย ถ้าสนใจก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันได้นะ ฉันจะขอทดลองเกี่ยวกับพวกนาย แล้วพวกนายก็จะได้กินอาหารฝีมือฉันไปตลอดทั้งวันเลย
ไม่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 
ไม่ไรฮะ
แล้วฉันจะไว้ใจเธอได้จริง
มีตังค์ให้ด้วยนะ
ย้ายบ้านมาได้งานแบบนี้ใครมันจะไม่อยากได้กันเนาะอีอี
นั่นสิเนาะเราเองก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าหอด้วย
ทางนี้คือห้อง
เย่เย่เย่ห
โอ้
ครัว
้องคร
ห้องครัว เย้
ัว
ส่วนนี้ก็ห้องน้ำเพิ่งล้างมา
ว้าว ห้องน้ำสะอาดโคตรเลย
สะอาดจริงพี่
และนี่ก็ชั้นสอง ส่วนห้องผู้นายก็อยู่ทางนี้น่ะ กระจกนี่บางมากนะ
<laughs>
อย่าเผลอทำแตกเด็ดขาดล่ะพวกนายสองคนน่ะ
<laughs>
อันนี้ห้องนอนหนึ่ง
ห้องนอนฉันขอจอง
อันนี้ห้องนอนสอง
อันนี้ก็ห้องนอนของฉันแล้วกัน บ้านอีโม
เจ๋งเลยนะเนี่ยบ้าดีม้าก
เย
หุบปากอยู่เงียบๆเลยอย่าเข้ามาในห้องแลบของฉัน
โอ้ยขอโทษครับ
โอ้ย ขอโทษครับ
Period Driver อุปกรณ์ต้องห้าม ที่เลือกผู้ใช้ หากใครที่ไม่เหมาะสม คนนั้นจะตาย ทำไมกันนะ ทำไมมันถึงเลือกเจ้าทามากิไอเซนั่น แปลกจัง
มาสค์ไรเดอร์เรธตอนต่อไป
เข็มขัดหายเหรอ
ก็มันวางไว้ตรงนี้จริงๆนะ
ไอ้เจ้าหมอนั่นมัน
เอาเข็มขัดฉันคืนมา
รีบหนีกันเถอะ มิจัง
ถ้าอยากได้นี่คืน ก็ลองมาแย่งเอาสิ
คนตัวสูงนั่นมันอะไร นายก็เห็นใช่มะ